สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ มื้อนี้พี่น้องทางกันทรารมย์เด้อครับเด้อ อยู่บ้านโพลังกานะฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาอุ๋งอิ๋งไปเล่นอยู่นั่น สำหรับค่ำคืนนี้เด้อพี่น้อง ไปเที่ยวกันครับ บัตรละ 100 บัตรละ 100 นะฮะ เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตมื้อนี้ให้บัตรละ 100 เงินก็บ่ได้เอาไปใช้ดอก เขาทำบุญวัดคือเก่านะฮะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ น้องอุ๋งอิ๋งพอดีมีเพิ่นส่งชุดใหม่มาให้อีหล่า สีแดงซ้ำๆจักหน่อยเนาะ งามๆ เพิ่นใส่พอดีพอดีนะฮะ กำลังใส่ เพิ่นใส่ออกมาเบิ่ง อีหล่าได้ชุดใหม่เพิ่นกะคือว่าแหล้วเนาะ เด็กน้อย ได้ชุดใหม่หาวเด้ ได้เสื้อผ้าใหม่จังซี้ อยากใส่แท้เด้ เพิ่นก็เลยใส่ลองเบิ่ง เพิ่นเลยย่างออกมาให้พ่อๆแม่ๆเบิ่ง พ่อการชัยเบิ่ง พ่อลุงเบิ่งนะฮะ เอาเบิ่งจักคราวพี่น้อง งามบ่
ถ้าโดนไฟมันจะสวยมากเลย สีมันแบบว่ามันเงาเงา มันเข้มดีไหม
ตาสีใหม่
แต่พอดีนะแม่
เออ พอดีกับ สวย สวย
ไป ก็พอดีเลย
สวยมากเลย
แต่ถ้าข้างหลังอย่างนี้
พอแล้วก็
เป็นไงพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ พอดีพอดี น้องใส่พอดี กระชับพอดีเลย ไปเอาไปใส่รองเท้าเขางามเลย พี่น้องนะฮะ <coughs> บาดนี้สิเว้าให้ฟังพี่น้อง บาดบ่ให้แต่น้องใส่ชุดรองนั่น รถแห่มาโดยบังเอิญพี่น้อง จักมาจากไสรถแห่น่ะ คันบักใหญ่รถแห่ พ่อลุงจนว่าออกไปเต้นใส่เนาะ สะออนหลายรถแห่ มาเบิ่งแม่นรถแห่ผู้ใดพี่น้อง รถแห่พ่อใหญ่ไก่ <laughs> แล้วสังกะสีแอ้ม แล้วว่ากันฝนว่าซั่น หน้านี่ แต่ก่อนเราสิโล่งเด้ สามล้อเราสิบ่มีแนวแอ้มเด้ บัดนี้เราเอาสังกะสีแอ้มแม่พี่น้อง เอาไปประชันกันกับรถแขกหลอด ผู้ใดเป็นไผพี่น้องรถแห่ ระหว่างคอควายกับกอไก่ <laughs> รถพ่อใหญ่ไก่แม่ โอ้ย เราก็ยังแม่นเอาสังกะสีมาแอ้มคักแอ้มแน่เนาะ ว่ามันเฮี้ยน กันฝนมาซั่นแล้วว่า ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอารถพ่อใหญ่ไก่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาเลยครับ เปิดเองเต้นเอง <laughs> เต้นกับพ่อลุงแหม เต้นเกี่ยวกันแหม พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่น้อง มาเบิ่ง
โอ้ย โอ้ คุณอ่ะ คุณอ่ะ อาจารย์
โอ้ยสุดยอดเลยพ่อใหญ่ไก่กับพ่อลุงเต้นเกี่ยวกันพี่น้อง อีหลาเป็นคนร้อง นั่น อัดเสียงไว้แล้วว่าเปิดในโทรศัพท์เนาะ เต้นเอาว่าสั่น โอ้ยว่ามันรถแห่ทางไหนมันของพ่อใหญ่ไก่ เปิดแล้วก็มาเต้นตัวบัด โอ้ยเนาะพวกน่ะพ่อใหญ่ลุงกับพ่อใหญ่ลุง นะฮะผ่านไปม่วนๆนะครับ จังบ่ซีเรียสพี่น้อง มื้อนี้อีหลาก็ได้กินอาหารโปรดของเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเต็มถ้วยอยู่กัน ต้มอึ่งพี่น้องเอ้ยบาดนี้สมใจอยากคักๆเลยอีหลาว่าพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ เอาแนวเพิ่นมักเนาะ เรามักแต่อาหารนั่นโบราณดอก อุ๋งอิ๋งนั่น น้องหญิงเรามักแต่อาหารโบราณ ผู้เฒ่ามาเกิดพี่น้อง คนผู้เฒ่าโบราณมาเกิดเนาะ ผู้เฒ่าตาศาสตร์ปางก่อนมาเกิด คนมีบุญมาเกิดเห็นบ่ หูย่านๆหูอัน กลางๆนั่น นั่นล่ะพี่น้องเบิ่งเอา นี่ล่ะคนมีบุญมีวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สะออนน้ำผลโบสถ์อีหล่ามาอันดับหนึ่ง ยังอยู่อันดับหนึ่งนะฮะน้องอุ๋งอิ๋ง4 วันแล้วตั้งแต่วันที่11นะฮะมื้อนี้ก็14เนาะ ก็สิ หมดโหวตวันที่20พฤษภาคมนะฮะที่จะฮอดอีก6มื้อพี่น้อง มื้ออื่นประมาณช่วงเที่ยงๆก็อัปเดตมาอีกนะฮะอัปเดตคะแนนแต่ละวันแต่ละวัน ว่าผู้ใดได้จักคะแนนผู้ใดได้อันดับ1อันดับ2อันดับ3ไล่ไป top 10ก็คือ10อันดับนะฮะ แต่ว่านักร้อง มาลงไว้นั่น โอ้ย20ท่านพุ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ตัดมาแค่10อันดับนะครับ นักร้องก็บ่เห็นหลายคนอยู่เด้เนาะ พวกนักร้องเพลงดังๆซั่นดอกว่าคือว่าท่านได้เห็นหมดเลย นะฮะ เอา กีฬานี่มีบุญวาสนาอยู่แล้วล่ะพ่อแม่เพิ่นฮักเพิ่นหอมเนาะเพิ่นก็โหวตให้ โอ้ยแฟนคลับบ่ต้องห่วงเลยน้องอิง แฟนคลับเยอะที่สุดคือน้องอุ๋งอิงนะฮะ FC เยอะที่สุด นอกนั้นก็ป้าป่ายนะฮะ อันนี้คือพ่อแม่เพิ่นฮักอีหลีเห็นบ่เพิ่นอุ่น สิ่งของบ่ว่าสิเป็นเงินทองบ่ว่าสิเป็นสิ่งของเสื้อผ้าจังซี่ของใช้ของสอย พ่อแม่ FC เพิ่นโอนมาให้เพิ่นฝากมาให้นั่นล่ะความฮัก โดยบ่มีสิ่งตอบแทนหยัง ให้ย้อนความฮัก ไม่มีข้อแม้ใดๆนะฮะ บ่ได้เรียกร้องหยัง ให้ด้วยใจ ให้ด้วยความเสน่หา ให้ย้อนความฮักนะฮะ สิ่งของต่างๆ ที่พ่อแม่เอฟซีเอามาให้อีหล่า แต่ละมื้อแต่ละวันนะฮะ มื้อนี้ทางบ่าวโทนก็ได้ออกมาเว้าอยู่เลยครับ อยู่บ้านเนาะ มีพ่อแม่เอฟซีเพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งศักดิ์สิทธิ์หลายว่าซั่น เพิ่นเลยโอนมาให้ 5,000 บาท 5,000 พี่น้อง อยู่นำบ่าวโทนแล้ว เพิ่นเอาให้น้องอุ๋งอิ๋งไปพุ้นนี่นะฮะ นี่แหละครับ คาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีจริงนะฮะ ของขลังเลยครับ ผมนี่ประสบมาแล้ว เจอกับตัวเองมาแล้ว คาถาอุ๋งอิ๋งเชื่อ 100% เลยครับ ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะ กับสิ่งหนึ่งที่ผมจะเว้า ผู้ใดมาบูลลี่อีหล่า เว้าให้อีหล่าคิดบ่ดีกับอีหล่า ก็สิมีแนวเป็นไปพี่น้อง ไม่นานนะฮะ อันนี้ผมเว้ามาหลายคลิปแล้ว ก็สิเห็นอยู่พี่น้อง นั่นล่ะบาป บาปบุญคุณโทษมันมีจริงพี่น้อง กรรมก็คือการกระทำ เจ้าต้องได้รับกรรมที่เจ้ากระทำลงไป ผู้ใดก็ซ่างนะฮะ สิมีแนวดลจิตดลใจให้เจ้าเปลี่ยนไป บ่ไวก็ช้า บ่ช้าก็เร็ว พี่น้อง มื้อแลงก็คือสิบ่มีฝนดอก แต่ว่ามื้อคืนนี่ ทางบ้านเพิ่นว่าน้ำท่วมว่าซั่น น้ำท่วมวัดมื้อคืนนี่ ไอ้ตัวมันบก แฮงย่านฝนตกอยู่ ยายที่เราเป็นเจ้าภาพเราก็ไปพุ้นเด้พี่น้อง เราไปขอปู่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุ้นเด้ เราไปจุดธูปจุดเทียนขอตัวมื้อนี้อย่าให้ฝนตกให้หนีซะว่าซั่น แจ้งออกแม่พี่น้อง ช่วงเที่ยงแจ้งออกแจ้งออกแล้วว่า อันนี้ก็เป็นตาเงินนะฮะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่อีก ยายเจ้าภาพ สาเหตุที่เราได้ไปจ้างสาวน้อย เราฮัก เรามักน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วว่าจั่งใดก็ซ่างคนบ้านเดียวกัน ศรีสะเกษคือกัน แล้วว่าซอยกันว่าซั่น แล้วว่าก็ติดตามน้องหญิงแล้ว ป๊าด เราติดตามสาวน้อย เราไปเบิ่งสู่งานเนาะ เพราะมัน 10 กว่างานแล้วบ่ เราเบิ่งอะ ลงกรุงเทพฯ เราก็ไปเบิ่งเนาะ เราลงไปกรุงเทพฯ เราก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่พุ้น กับลูกชายเราเนาะ เราก็ไปเบิ่งอยู่แถวกรุงเทพฯ ขึ้นมาบ้านเราก็มาเบิ่ง <laughs> อยู่ศรีสะเกษ แล้วว่า 18 ครั้งหรือเท่าไหร่ <laughs> ป๊า มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวการเที่ยวงานมื้อแลงกันสนุกสนานนะฮะ เดินทางกันด้วยความปลอดภัย ระมัดระวัง กระเป๋านะฮะ ระวังรถระวังลาล็อกให้ดี มีหม่องฝากก็ฝากนะครับ อ้าว ราตรีสวัสดิ์พี่น้อง สวัสดีครับ